สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ 37 ครับผม คุณอยู่กับผมครับบิน 1757 นะครับ ในยุคที่กล้องและการถ่ายภาพอยู่ใกล้กับพวกเราทุกคนแบบนี้นะครับ เราก็พบกันเป็นประจำทุกๆ week นะครับ ถ้าเป็นไปได้แต่จริงๆก็ week เว้น week บ้างนะครับ มาถึง EP นี้จะเป็น EP ที่ 59 แต่ว่าเรามี Special EP อยู่หลายตอนเหมือนกัน ถ้านับรวมๆแล้วเนี่ย คุณฟังเชื่อไหมครับว่าปีนี้เนี่ยผมทำพอดแคสต์ไปทั้งหมด 77 นาที Spotify แจ้งผมมาแล้วแบบ 1757 คือทุกอย่างลงตัวมากเป็นเลข 7 หมดเลยนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้กับหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับผม เพราะว่าหัวข้อนี้ผมได้มาจากการที่ไปทำโหวตใน YouTube Community นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังพยายามที่จะผลักดันและทำให้มันเจริญเติบโตนะครับ กับ Community เล็กๆนะครับ ในชื่อช่อง 17.57 นะครับ ก็เข้าไป Subscribe ได้นะครับ แล้วหัวข้อที่ชนะก็คือ ราคากล้องฟิล์มมือสองณเวลานี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ราคากล้อง Compact นะครับ ตัวล่างและตัวกลางนะครับ โดยวิธีการแบ่งของผมเนี่ยตัวล่างและตัวกลางอาจจะเป็นตั้งแต่หลักร้อยจนถึงไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ราคาเริ่มลงครับกล้องตัวนี้พวกเราจะเห็นได้ว่า Minolta P ที่เคยตัว 6-7 พันหรือว่ากล้อง Compact ที่เคยฮอตเมื่อก่อนเนี่ยราคาลงมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่า demand ที่ลดน้อยลงในช่วงเวลานี้ครับผม เนื่องด้วยฟิล์มที่มันแพงขึ้นทำให้ความนิยมในกล้อง Compact ตัวเล็กหรือว่าตัวกลางเนี่ยมันน้อยลง แล้วผมก็ลองสอบถามร้านชั้น5เมกะพลาซ่าวังบูรพานะครับ ก็เจอแบบน้องๆเนี่ยเอากล้องมาขายกันเยอะเหมือนกัน แบบที่เคยซื้อไปแล้วก็เอามาขาย เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าฟิล์มมันแพงมาก ฟิล์มมันขึ้น 200-300% ถ้าใครอยากรู้เรื่องฟิล์มนะครับ ลองกลับไปฟัง EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด EP สักอันเนี่ยก่อนหน้านี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องฟิล์มแพงนะครับ ถัดมาถ้าเป็นกล้อง compact ประเภท High End ราคากลับไม่ได้ลงตามด้วยครับ และแถมต่างประเทศก็ยิ่งแพงขึ้นอีกนะครับล่าสุดเนี่ยมีเพื่อนผมเอามาฝากขายนะครับ ฝากช่วยเป็นธุระให้ลงให้อันนี้แต่ว่าผมไม่ได้รับฝากขายนะครับ เป็นแค่คนรู้จักเฉยๆ ก็เขาไม่ค่อยมีความต้องการ ไม่ใช่สิเขาไม่ค่อยมีความรู้ แล้วก็ไม่ได้ใช้เลย Contax T3 ก็ราคาที่ตั้งอะครับ ก็ยังเป็นราคาที่สูงอยู่ แต่ก็ยังเห็นว่าของก็ยังคงอยู่ไม่ได้ออกไม่ได้อะไรนะครับ แล้วหลังจากการที่เราสอบถามคนที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็พบว่าที่ญี่ปุ่นก็ราคาสูงมาก แปลกนะ แต่เป็น compact ระดับกลางเนี่ยราคากลางๆ ยังพอซื้อได้อยู่ ผมว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีอย่างเงี้ยบางทีอะครับราคาเขาอาจจะแบกรับต้นทุนที่มันสูงเกินไป ถ้าเราซื้อจาก user ที่เขายอมขายในราคาถูกลงอาจจะได้ราคาถูกลงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พวกกล้อง compact พวกอะไรพวกนี้การรับประกันเป็นเรื่องที่สำคัญด้วย เราอาจจะต้องแบบ test ฟิล์มกันจนแบบโอเคเลยสำหรับคนที่จะซื้อ compact แบบ high end นะครับ compact แบบ high end มีอะไรบ้าง ผมเอาเป็นว่าราคาเกิน 20,000 ขึ้นไปแล้วกันก็จะมีแบบ T2 T3 ยาชิก้าบางรุ่น แล้วก็ Minolta TC1 อย่างเงี้ยพวก TC1 สีดำอย่างเงี้ยตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ราคาขึ้นไปแรงมาก 7-8 หมื่นเลยครับ ซึ่งจริงๆมันก็น่าจะเป็นราคาประมาณนั้นมานานแล้ว แล้วก็ยังคงหาของได้นะครับสำหรับ Compact High End ไม่ได้ของไม่ได้ขาดอะไรก็ยังมีเรื่อยๆ ให้ซื้อให้ตามเก็บกันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหลาย ๆ อย่างด้วยแหละ เพราะว่าเรื่องค่าเงินของเราที่มันค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอ่อนลงถ้าเทียบกับดอลลาร์นะครับ แต่กับตรงข้ามกันเราแข็งขึ้นถ้าเทียบกับเยนก็ ถ้าไปญี่ปุ่นหรือว่าวางแผนไว้ Compact High End ที่ญี่ปุ่นก็ยังพอที่จะซื้อได้เหรอ เฮ้อาจจะซื้อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ราคามันก็ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าผมบอกว่ามันเป็น ผมคิดว่ามันน่าจะบอกว่าเป็นราคาแบบทรงๆมากกว่านะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคงสูงอยู่ถ้าเทียบกับสมัยก่อน หรือว่าเพิ่มกับอัตราการเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่า ทีนี้เราจะขยับมาในโซนที่ผมค่อนข้างถนัดหน่อยแล้วกัน เริ่มจาก Leica เลยครับ เอาเป็นพวก Leica ที่ไม่มีวัดแสงนะครับ M2 M3 M4 พวกนี้นะครับ พวกนี้ราคาทรงๆครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Limited Edition เนี่ยเราก็ยังไม่พูดถึงเนาะ เดี๋ยวค่อยไว้เก็บเป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งแล้วกัน พวก Leica M2 M3 เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ต่างประเทศนะครับ ถ้าพูดถึงแบบญี่ปุ่น อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเองนะ แต่เท่าที่ดูรูปอ่านรูปดูป้ายราคาเนี่ย ยังหาสภาพดีๆได้ในราคาประมาณสัก ไม่เกิน 70,000 แต่ถ้าพูดถึง 3-4 ปีก่อนที่เราก็คงพูดเทียบไม่ได้เนาะ แต่เทียบกับราคาในประเทศไทย มันก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างซื้อขายคล่องกันอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าราคาประมาณ 5-6 หมื่น 3-4 หมื่นอะไรเงี้ยก็ยังพอมีให้เห็นอยู่สภาพลุยๆ ก็ยังพอซื้อได้ครับ มันไม่ได้แพงไม่ได้อะไรมาก เรียกว่าถ้าพูดถึงในตระกูล Leica M เนี่ย Leica M2 M3 เนี่ยก็ยังไม่ได้ขึ้นเยอะมาก ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคสำหรับคนเริ่มต้นนะ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำอยู่ดี ผมอยากให้ใช้กล้องที่มีวัดแสงมากกว่าสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องราคาดีกว่า โอเคเนาะ ทีนี้เราก็จะขยับมาในซีรีส์ต่อไป Leica M2 M3 ไม่มีที่วัดแสงและราคาทรงๆเนาะ ก็ซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ ช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้แบบแตกต่างกันมากนัก อ่ะ เราขยับมาตัวยอดฮิตเลยครับ Leica M6 Leica M6 เนี่ย ตอนนี้ราคาในประเทศมีการปรับลดลงจากที่มันเคยขึ้นไปบ้าง เท่าที่ลองดูในพวกแบบ Marketplace ต่างๆ ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ มีการปรับตัวลงมาก ไม่ได้พุ่งทะยานแรงไปมาก แต่ว่าก็ยังมีหลายๆร้านที่ยังราคาสูงอยู่ ราคาแบบแตะแสน แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง แสนสองเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขาอาจจะเป็นแบบว่าช่วงราคาเก่า ซึ่งอาจจะต้องรอการปรับฐานหรือว่าก็ต้องให้ราคาเก่านั้นออกไป แต่ผมอยากบอกอย่างหนึ่งว่ากล้องมือสองครับ มันเป็นการขายสภาพซะมากกว่า แล้วจริงๆ Leica M6 เนี่ย พูดถึง M6 รวมๆเลยนะ มัน มันเรียกว่ามันผลิตมา 30 กว่าปีแล้วอะความเก่าความสมบูรณ์ในการใช้งานเรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ ช่วงนี้ผมเจอ M6 ที่เป็นคลาสสิกเนี่ยเสียบ่อยเหมือนกันจากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ยังต้องรออะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อหรือว่าเวลาเลือกอะไรเงี้ยก็ต้องดูที่มันทำงานปกติวัดแสงตรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันดับแรกแล้วกันนะครับ ส่วนพวก Leica M6 TTL เนี่ยราคาพุ่งสูงไปมากเลย M6 TTL เนี่ยเทียบได้เพราะว่ามันมี The New M6 ตัวใหม่ที่ราคาเปิดออกมาประมาณ 180,000นะครับทำให้ราคา Leica M6 TTL เนี่ยราคาก็ยังสูงอยู่ 120,000 130,000อย่างเงี้ยมีแน่นอนเลยนะเวลานี้ ถ้าถามว่าซื้อได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมเคยพูดใน การพรีวิวM6 แบบที่ยังไม่ได้จับ The New M6 ว่าถ้าเทียบกับ MP แล้วผมก็ยังรู้สึกว่าผมอยากลองของใหม่อ่ะ อยากซื้อ M6 ตัวใหม่มากกว่า เพราะมันไม่ใช่ว่ามันดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะ จริงๆแล้วมันเป็นซีรีส์ที่ต่ำกว่า MP อยู่แล้ว ถ้าราคาเท่ากันเนี่ย ถ้าพูดถึง performance เนี่ยเลือก MP เถอะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความใหม่ แบบในการอยากใช้กล้องรสชาติใหม่ๆอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า The New M6 อ่ะผมว่าน่าใช้ เพราะว่ามันเป็นกล้องใหม่ อยากใช้กล้องใหม่ประมาณนั้นนะครับ ก็แต่ว่าราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันแพงมากเลย พูดถึง M6 ทุกรุ่นนะ ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วอะซื้อได้ทันทีเลยนะ ถ้าจะเทียบราคากับญี่ปุ่นปัจจุบัน เราไม่มองอดีตนะ เรามองปัจจุบันอย่างเดียว ถ้าเทียบญี่ปุ่นกับต่างประเทศอย่างเงี้ยแสน up แสน up แสน up ในเมืองไทยเนี่ยราคา Leica M6 เนี่ยราคาถูกสุดแล้วประมาณ 7-8 หมื่น 8-9 หมื่นก็ยังพอหาได้ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบที่บางที่หรือว่าที่เขายังได้ต้นทุนมาสูงอยู่ก็ราคาไป8-9 หมื่นเป็นแสนนึงแต่ผมคิดว่า เดี๋ยวสักพักนึงมันก็อาจจะลงหรืออาจจะไม่ลงก็ได้นะครับ ก็ต้องรอให้มันเกิดการปรับฐานปรับราคา มันต้องมีคนเจ็บบ้างสำหรับการหมุนเวียน มันก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะยอมเป็นคนเจ็บ ตรงนั้นมากกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามองกันในแง่ของการใช้งานไม่มีใครเจ็บนะครับ เพราะว่าทุกคนได้ซื้อแล้วเอาไปใช้ถ่ายภาพกันแล้วนะครับ อ่ะมาต่อกันพวกราคาที่ถัดไปดีกว่านะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็ต้องพูดถึงเลยก็น่าจะเป็นพวก M7 ด้วยอ่ะพูดแถม M7 ให้แล้วกัน M7 ตอนนี้ราคาพุ่งมาก พุ่งกว่าเมื่อก่อนทั้งในและต่างประเทศเลย อาจจะต้องมีราคาประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า 8-9 หมื่นมีต้องมีอ่ะ ถ้าเป็นเงินไทยนะ ส่วนญี่ปุ่นก็คือแพงแล้ว120,000 130,000อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ก็ M7 ก็ราคาแบบราคาโดดกว่า แต่มันแพงกว่า M6 อยู่แล้ว ซึ่งมันควรจะแพงกว่า M6 แถมเกร็ดให้นิดนึงครับ สมัยก่อนตอนที่ผมเริ่มเข้ามาเล่นใหม่ๆ สักประมาณสัก อย่าพูดเวลาเลยอาจจะ10 ปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณสมัยก่อนแล้วกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะถ้าไทม์ไลน์ก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันจะเป็นช่วงที่ Leica M6 ตัวแรกแพงกว่า M6 TTL แล้วแพงกว่า M7 ดิ คุณผู้ฟังเชื่อไหมงงมากเลยไหมงงนะ เพราะจริงๆแล้ว M7 ควรจะแพงกว่า แต่ M6 Classic ตัวแรกอ่ะดันแพงเพราะว่ามันบางมันตัวเล็กอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ แล้วมันมีความนิยมมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ บางทีการ Leica เนี่ยมันขึ้นกับ demand และ supply ด้วยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ performance ของกล้องล้วนๆเลยเนาะมันขึ้นอยู่กับกระแสช่วงนั้นว่ากล้องตัวไหนกำลังมาอันนี้เป็นหนึ่งเกร็ดข้อมูลสำหรับคนที่เข้ามาฟังและอยากรู้ว่าเอ้ยทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงถูกนะความนิยมเนี่ยก็เป็นผลเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราชอบกล้องที่คนอื่นไม่ค่อยชอบมากอ่ะเราก็มีโอกาสที่เราจะได้กล้องราคาที่ไม่ค่อยแพงถ้าเป็น Leica นะครับประมาณนี้ อ่ะมาพูดถึงพวก Leica M6 Limited Edition ต่างๆบ้างแล้วก็พวก MP พวกอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องบอกว่าแพงมากๆแพงจนซื้อไม่ได้แล้ว ถ้าคุณอยากเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยซื้อกล้อง Leica M6 Black Paint เนี่ยในราคาไม่ถึงแสน แต่คุณต้องนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปสัก 3-4 ปีก่อนโควิดนะครับมีเยอะเลยครับวางเรียงกันกระจัดกระจายเลยแต่เดี๋ยวนี้300,000 up แล้วอะขึ้นมาเป็น3เท่าเลยอะซึ่ง ผมคิดว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นราคาที่แท้จริงหรือว่าเป็นราคาของการเก็งกำไรหรือว่ามันเป็นการย้ายเงินเพื่อมาแบบ รักษามูลค่าของเงินซะมากกว่าหรือเปล่าแต่มันทำให้ราคามันไปมากๆเลยอันนี้คือทั้งโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคนไทยเก็งกำไรนะครับเท่าที่ฟังเท่าที่คุยมากับพ่อค้าหลายๆคนก็พอรู้จักกันบ้างเนี่ยราคาข้างนอกมันขึ้นจริงๆ ถ้าคุณ search eBay คุณจะเห็นว่ามันเป็นราคาแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยอะบางคนเอามาฝากผมมาฝากขายมาถามว่าคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่จริงๆผมไม่ได้ทำนายหน้าเป็นเอเย่นอย่างนั้นนะครับถ้ามีใครต้องการผมก็ถ้าที่รู้จักผมก็จะแบบว่าบอกว่าคนนี้ขายอยู่นะทำอะไรอยู่นะ ก็ขึ้นไปเยอะมากเลยมันเป็นราคาแทบที่จะแบบไม่มีเงินบาทไทยซื้อได้อะมันเป็นราคาแบบเมืองนอกอะ ซึ่งไม่อยู่บนความเป็นจริงมากๆเลยแต่ว่าก็ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้ออะมันจำนวนจำกัดอะจะให้ทำยังไงใช่ไหมก็ใจมันชอบไปแล้วจะให้ทำยังไงมันก็ซื้อไม่ได้ M6 Limited นี่ก็แพงแพงมากแพงมากพูดได้ว่าแพงโคตรๆอ่ะแพงสัสๆเลยก็ได้อ่ะพูดอย่างนี้เลย แล้วก็หาไม่ค่อยได้ด้วยญี่ปุ่นแทบไม่เห็นเลยพวก Limited Edition Black Paint ต่างๆนานา โอเคตัวสุดท้ายที่ผมจะมาปิดท้ายใน category ของกล้องก็คือ Leica MP นะครับ ตอนนี้ราคาของใหม่น่าสนใจมากพูดอย่างนี้เลยครับของใหม่น่าสนใจมากแล้วก็มันมี Leica M6 ที่ออกเปิดราคาประเทศไทยมาแล้วเท่ากับ Leica MP ซึ่ง Leica MP โอเคมันเก่าแหละแต่มันก็คือ Mechanic Perfection นะครับคือตัวสูงสุดของ Leica M ของ Leica อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าสมมติอยากไปทีเดียวแล้วจบอย่างเงี้ยคุณก็ซื้อ MP เลยแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นผมนะผมก็รู้สึกว่าถ้าเรายังอยากเปลี่ยนอยู่ยังอยากมีอะไรให้เล่นไม่อยากจะสุดทางแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะซื้อตัวอื่นก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ถ้าถามผมถ้าในราคาแบบแสนต้นๆอะไรเงี้ยผมว่า เพราะว่าถ้าอันนี้ราคาญี่ปุ่นนะ M6 TTL มือ2ราคาเท่ากับ MP มือ2หรือว่าราคาเท่ากับ MP ของใหม่เลยผมว่าซื้อ MP ดีกว่าถ้าจะเป็นมือใหม่นะแล้วต้องการเอามาใช้งานอย่างแบบว่าชอบแต่ถ้ามีเคยมีแล้วอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ก็ M6 ก็ได้ M7 ก็ได้ก็แล้วแต่หมด แต่อยากจะบอกว่า Leica MP เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ราคาในประเทศไทยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่มันราคาไม่เท่ากันเลยครับแต่ละร้านคุณสามารถลอง search ดูก็ได้เรื่องนี้ครับอย่างที่บอกครับผมไม่ได้เป็นคนกำหนดราคาใดๆทั้งสิ้นเลย เอาแค่เป็นข้อมูลจากการสำรวจป้ายราคาแล้วกันนะครับส่วนราคาที่คุณจะซื้อกันเนี่ยเป็นราคาที่คุณตกลงระหว่างคนซื้อกับคนขายเนาะ อ่ะมาอันสุดท้าย category ใหญ่สุดเลย เท่าที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับ ไม่ใช่สิเท่าที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ category ใหญ่สุดก็คือเลนส์ Leica ครับ เลนส์ Leica เนี่ย ราคาลงมากๆเลยครับ ก็ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันว่าเลนส์ Leica ราคาในประเทศแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยลงมาก ตอนนี้คือเหมาะมากเลยครับ ราคาลงมาก เลนส์รุ่นใหม่ๆนี่ราคาลงมากสำหรับ user คนใช้งานอย่างเงี้ย ก็เหมาะที่จะ ซื้อมาใช้นะ ผมว่ามันเห็นหลาย ๆ ตัวที่ราคาลงอ่ะ ยิ่งเป็นเลนส์รุ่นใหม่เนี่ยมันเหมาะกับกล้องรุ่นใหม่ แต่จริงมันไม่ได้มันก็ compatible กับกล้องรุ่นใหม่ดิจิตอลรุ่นใหม่มากกว่าเลนส์รุ่นเก่าอะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันลงขนาดนี้ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเกิดแบบว่าบางทีอะครับ ก็บางทีมันมีแต่การแบบเก็งกำไรกันมากเกินไปซื้อมาแล้วกะว่ามันขึ้นมัน limited edition สุดท้าย Leica เองก็หักหลัง ถ้าคนเป็น Leica collector มามากกว่า 10-20 ปีเนี่ยจะรู้เลยว่า Leica หักหลังหลายรอบนะครับ บอกว่าจะไม่ทำสีเงินเดี๋ยวก็ทำออกมาทำให้ราคาที่เก็งกันไปที่มันเกินกว่าราคาป้ายเป็นราคา resale อย่างเงี้ย มันพุ่งขึ้นไปขนาดนั้นเป็น limited บ้างไม่ limited บ้าง ซึ่งแบบ ไอเนี้ยมันก็ต้องวัดดวงกับ Leica Leica เองเขาก็แบบว่า แต่มันก็บริษัทของเขาอะเนาะเขาจะทำยังไงก็ได้ แต่แค่อยากจะบอกว่าตอนนี้ราคาเลนส์ในประเทศเนี่ยราคาดีมาก ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นนะ ราคาดีกว่าหลาย ๆ ตัวเลย บางอย่างเราไม่สามารถเอื้อมแตะได้เลยที่ญี่ปุ่นแต่ไทยเนี่ยเราซื้อได้ในราคาที่มันโอเคสำหรับใครที่เล็งเลนส์ Leica อยู่ช่วงเวลานี้ ผมว่าถ้าเทียบมาทั้งหมดเนี่ยก็เหมาะนะ แต่ว่าก็ลองเช็คสภาพดูเอากล้องไปลองดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญซื้อมาก็ เอาไปถ่ายรูปกัน อันนั้นเอาไปใช้ประโยชน์ของมันให้เกิดที่สุด ให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วกัน เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกแหละว่าราคามันขึ้นกับ demand กับ supply อ่ะ คนอาจจะไม่ต้องการแบบเลนส์รุ่นใหม่ต้องการเลนส์รุ่นเก่า ราคาเลนส์รุ่นเก่าจะขึ้นแต่มันไม่ได้แปลว่าเลนส์รุ่นไหนดีกว่ารุ่นไหนนะครับ ผมเคยพูดหลายครั้งเลยว่าเลนส์ Leica ทุกตัวมี character เป็นของตัวมันเอง แล้วแต่ทุกคนชอบเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อเอาตามชอบตามถูกใจเลยครับ แต่ก็อย่างที่บอกอีกเหมือนกันว่าถ้าเราชอบอะไรที่แบบที่คนอื่นไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย มันก็จะได้ราคาที่ถูกครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผม wrap up ก่อนแล้วกันว่าผมเล่าเรื่องอะไรไปบ้าง วันนี้ผมได้พูดถึง ราคา Compact นะครับ ก็น่าสนใจปกติตัวล่างเนี่ยโอเคไฮไลท์ได้เลย อันนี้น่าซื้อได้ ราคา M6 ก็ยังคง swing swing อยู่ ปิดท้ายด้วย M7 อะไร M7 เนี่ยก็ยังแพงขึ้น แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Leica MP เนาะส่วนเลนส์เนี่ยราคาดีซื้อได้เลย ก็เป็นว่าเรามา wrap up ปลายปีกันประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถถามผมได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram 1757 หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมี Exclusive Content Member สำหรับ Member สำหรับ YouTube ผมกำลังปั้นกำลังบิวอยู่เนาะในช่องนี้ที่คุณได้ฟังอยู่นั่นแหละสำหรับใครที่ฟังอยู่ใน Spotify ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยภาพที่ 37 ต่อไปผมจะทำเพื่อเสียงเป็นหลักและสลับกับภาพเอาภาพมา เพราะว่าถ้าคุณดูใน YouTube มันก็จะมีภาพแบบวนๆๆๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าฟังทาง Apple Podcast หรือว่าทาง Spotify เนี่ยสบายเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวปีหน้าเราก็เจอกันแบบเดิมนะครับเราพยายามปีนี้อยากจะออกสัก2เทปให้มันครบเดือนนี้ผมอยากจะฟิตแล้วก็ออกทุกวีคเลยถ้ายังไงถ้าอยากจะคุยอะไรมีคำถามอะไรก็ตามที่บอกเลยครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับภาพที่37สวัสดีครับ